วันใหม่ทำอะไรครับลูกมานอนทำอะไรครับ นอนคิดอะไรอ่ะนอนคิดอะไรครับ <laughs> ฮะ ทำอะไรครับตาแป๋วเลยมองแม่ ไปนอนคิดอะไรลูกฮะนอนอยู่หน้าตู้เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวสิเดี๋ยวพออากาศมันเริ่มแดดเริ่มลงแล้วเดี๋ยวแม่จะเปิดประตูให้ไปนอนเล่นข้างนอกนะครับ ทำหน้าน่าสงสาร ค่ะพอตกตอนเย็นแล้วนะคะแม่ก็ เปิดประตูให้เด็กๆเข้ามานอนเล่นข้างนอกหน้าบ้านกันนะคะ นี่จองเลยค่ะหน้าอ่างบัวเลยนะคะหลับสนิทเลยวันใหม่ หางลิกๆลิกๆเลยนะคะ นอนสบายเลยนะคะ วันนี้ก็ร้อนทั้งวันเลยนะคะ ก็ดีหน่อยว่ามันจะมีครึ้มๆนิดนึงนะคะ วันใหม่ครับท่านอนก็น่าเอ็นดูน่ารักนะคะ พารวยก็มาแอบนอนตรงซอกต้นไผ่นะคะ นี่ทองแท้เขาก็ออกมาด้วย เดี๋ยวไว้แม่ว่าแม่จะซื้อกระดิ่งอะนะคะ สร้อยคอมาใส่ให้เขาทุกคนเลยนะคะเพราะว่าเส้นเก่าเนี่ย เขาเล่นกันกระดิ่งหลุดมั่งอะไรมั่งเหลือแต่พารวยคนเดียวนะคะที่กระดิ่งอยู่ครบนอกนั้นดูนะคะกระดิ่งหายหมดเลยสร้อยคอหายหมดเลยนะคะ ค่ะ วันนี้แม่ก็ที่ร้านก็ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าก็แม่ครัวที่เป็นโควิดเขาก็ยังไม่หายดีอะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็จะลองซื้อแผ่นมาตรวจแม่เองนะคะวันนี้แม่ก็ระคายเคืองแบบเจ็บคอนะคะแล้วก็มีไข้นิดหน่อย ย้ายเข้ามานอนข้างในเลยนะคะวันใหม่เขาย้ายเข้ามาแล้ว ไปครับแก้ว สวัสดีแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีแม่แม่สิครับคนอื่นเนี่ยที่แม่ยังไม่ได้ถ่ายเนี่ยเขาไปหลบนอนตามซอกตามมุมนะคะใต้เตียงมั่งอะไรมั่งอะนะคะเพราะว่าหลบความร้อน โอ้นำโชคเธอเข้ามาแล้วเหรอคะ เนี่ยดูนะคะขนาดตอนเย็นแล้วเนี่ยแดดยังจัดเลยนะคะส่องเข้ามาเนี่ย ตอนนี้แผลที่หางนำโชคก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ ก็ใกล้จะหายแล้วเดี๋ยวขนก็จะเริ่มขึ้นนะคะ อ้อนแม่อ้อนแม่นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ